เปิดมาถึงกับอึ้งที่แท้ ผิน-แย้ม คือตัวละครลับจุดเริ่มต้น คัมภีร์กฤษณกาลี สร้างความเซอร์ไพรส์ไม่หยุดจริงๆกับละครฟอร์มยักษ์อิงประวัติศาสตร์ พรหมลิขิต ทางช่องสาม ของผู้จัด หน่องอรุโนชา แห่งค่ายบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชั่น หลังเปิดสี่ตัวละครลับแม่ทัพอนิลบท พลนวัฒน์เจ้าหญิงอทิตยา น้ำหวานภูริตา ที่คำพรราชา เพื่อนคณิน และพระนางจันทราวดี หลิงหลิงสิริลักษณ์ จุดเริ่มต้นบ่วงกรรมข้ามภพจนทำให้ของการเกิดมนต์กฤษณกาลี เท่านั้นยังไม่พอยังมีตัวละครลับที่ทำคนดูเซอร์ไพรส์ไปอีกคือ พี่ผินพี่แย้มรับบทโดยหยาจันยา และนุ่นรมิดานอกจากจะอยู่ในเรื่อง บุพเพสันนิวาสที่ไม่คิดว่าจะโผล่มาเซอร์ไพรส์ใน part หนึ่งพัน ปีจนเป็นกระแส Talk of the Town จนแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรหมลิขิต อี พี สองสิบสาม ติดเทรนด์ X Thailand และเทรนด์โลกอันดับหนึ่งกันเลยทีเดียว งานนี้ไม่ปล่อยให้รอช้าคว้าตัวหยาจันยามาเผยถึงประเด็นตัวละครลับว่าความรู้สึกแรกตื่นเต้น เพราะว่ามันต้องเล่าเรื่องราวในอีก part หนึ่ง จริงๆ ต้องบอกว่าในบทประพันธ์เล่าไว้ในประมาณหนึ่ง แต่โดยบทละครที่อาจารย์แดงเขียนก็นำมาขยาย นายผู้กำกับก็ขยายพิมพ์ขึ้นไปอีกเพราะมันมีคนตั้งคำถามว่าทำไมสองคนนี้มันถึงรักแม่นายทั้งๆที่มันโดนตบโดนตีโดนทำร้ายแต่ก็รักสุดหัวใจ ทำไมเพราะอะไร อี พี เมื่อคืนเป็นตัวที่ตอบทุกคนได้ดีเลยว่าเพราะเราร่วมกรรมเดียวกันมากับเขาเราไปสร้างกรรมร่วมกันเพราะฉะนั้นมันเลยจำเป็นต้องมาประสบพบเจอกันทุกชาติฝั่งนุ่นรมิดาก็ได้พูดถึงการแสดงใน part นี้ให้ฟังว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะที่รู้ว่าพี่ผินและพี่แย้มเป็นตัวต้นเหตุในยุคพันปีซึ่งใน part พันปีนี้เราไปถ่ายทำกันที่อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งและปราสาทเมืองต่ำด้วยสถานที่ที่เราไปในยุคอารยธรรมหนึ่งในพันปีที่แล้วสิ่งนี้มันอ้างอิงถึงได้ก็มันทำให้รู้สึกถึงการแสดงได้ลึกมันเป็น part แค่สั้นๆก็จริงแต่ว่าน้องทุกคนก็ทำเต็มที่นุ่นว่ามันดีตรงที่ว่ามันไม่มี dialogue เยอะมันเป็นภาพเล่าเรื่องทำให้ดูขลังถ้าเป็น dialogue มันจะเหมือนละครเลยถูกไหมแต่พอมันเป็นแค่ภาพเล่าเรื่องมันเลยดูเหมือนมีความเชื่อว่าอันไม่ต้องพูดไรกันเยอะเราเพียงเล่าว่าเรื่องมันเป็นยังไง ด้านหยาจันยายังเปรยถึงบรรยากาศในการถ่ายทำให้ฟังอีกว่าตอนแรกคิดว่าจะร้อนมากนี่เอาตู้แอร์ไปด้วยเอาขึ้นรถตู้ไปปรากฏฝนตกแล้วเราถ่าย outdoor หมดวันแรกพอไปถึงก็ไปไหว้ขึ้นไปที่ปราสาทหินพนมรุ้งเลยเราก็ตั้งแท่นไหว้พระศิวะไหว้ฟ้าดินก็หยุดตอนที่เรากินข้าวเสร็จแล้วเริ่มทำงานพอดีทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีถ่ายเร็วด้วยสองวันที่ถ่ายก็คือแบบ happy หนึ่งก็ไม่ได้เจออาการที่ร้อนขนาดนั้นแต่สถานที่จริงสวยมากจริงๆแม้ว่าฝนจะตกนิดหน่อยเสื้อผ้าหน้าผม part นี้พี่หน่องก็จัดเต็มงานอลังการจริงๆและนุ่นรมิดาฝากถึงความพิเศษของละครให้ฟังว่าแม้ว่าจะเป็นเรื่องในยุคสมัยช่วงท้ายของอยุธยาที่อาจจะหาการบันทึกหรือการจดบันทึกเพื่อที่จะเล่าถึงยากมากมันเป็นยุคสมัยที่ถูกพูดถึงน้อยแต่เรื่องนี้ได้พูดถึงในเรื่องของจังหวะนั้นได้อย่างสวยงามสิ่งที่อาจารย์แดงทำให้เราเห็นในบุพเพสันนิวาสว่าทุกตัวละครมันมีความต้องการทุกคนไม่ขาวทุกคนไม่ดำทุกคนคือเทาเทาในความเทาทุกคนมีความต้องการของตัวเองอยู่แล้วมันก็มีสิ่งนี้ในพรหมลิขิตแลแล้วนอกจากเรื่องของประวัติศาสตร์ที่เข้มข้นแล้วน่าติดตามเรื่องวัฒนธรรมเรื่องอาหารเพียบก็อยากให้ละครเป็นซอฟต์พาวเวอร์ตลอดไปเราอยากช่วยสนับสนุนมันไม่ใช่แค่บุพเพสันนิวาสหรือพรหมลิขิตที่นักแสดงจะดังขึ้นแต่มันทำให้ประเทศของเราไปไกลมากขึ้นเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วตัวละครพี่ผินพี่แย้มจะมีบทสรุปยังไงอเจ้าเตรียมคว้ารีโมทดูไปพร้อมกันทุกวันจันทร์พุธเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่องสามดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus